ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้อยู่ในป่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่เห็นเลย เครื่องมือพร้อม วันนี้เราจะมาเก็บบลูเบอรี่ป่านะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บให้ดูว่าบลูเบอรี่ป่าเก็บยังไงนะคะ แบบที่ไม่แตกแบบที่ตัวเองชอบเก็บเนาะแล้วก็ป่าตรงนี้ไม่มีคนมาเก็บเลย คือบลูเบอรี่ตอนนี้เยอะมาก เยอะมากๆเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ plan ว่าจะเอาประมาณ2ถังครึ่งเนาะ เพราะว่า เก็บวันละ 2-3 ถังก็คิดว่าจะโอเคแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะว่าบลูเบอรี่เราเป็นแบบไหน นี่จ้า ดูมันก็จะลูก ใหญ่อยู่นะ ดู เห็นไหม ตอนนี้คือสุกเต็มที่เลยนะ หวานแล้วนะคะ เพราะว่าชิมไปแล้วนะว่ามันหวานจริงๆ นี่อยากให้ดู ถ้าเป็นคนฟินเขาจะเก็บมือ นี่ นะมีความหวานชิมดูสิ หวานละ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันเลย เรามีอันใหญ่เนาะ แล้วก็อันเล็กนะคะ แต่ว่าอันเล็กอะเดี๋ยวค่อยใช้อันใหญ่ไปก่อน ถ้าสมมติว่าต้นมันเนี่ยมีความที่แบบว่ามันดกแล้วก็เยอะมากๆเนี่ย เราก็จะ เฉาะที่หัวมันก่อน เฉาะที่หัวมันก่อนแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ยกขึ้น เราห้าม ตักแล้วก็ให้มันถึงแบบให้มันถึงตรงโคนมันอะเพราะไม่งั้นอะเดี๋ยวใบมันจะค้างอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็จะกระชากเงี้ย ลูกมันก็จะแตก ถ้าสมมติว่ามันเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็เฉาะตรงหัวก่อน เฉาะที่หัวมันก่อนฟึบ แล้วเราค่อยไปเอาที่โคลนมันนี่นะคะ ก็ยกแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย เราก็ใช้มือประคองแบบนี้นะ ใช้มือประคอง เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่แตกทุกคน ดูข้างในเห็นไหม นะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยจ้า นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว นี่ ซ้ายทีขวาทีค่ะ ซ้ายทีขวาที ไม่ต้องแบบว่ากระชากเขาแรงมากนะ ถ้าแรงมากแล้วมันก็จะแตก นี่ค่ะ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะ เนี่ย เวลานี้เราก็ยกขึ้นแบบเนี้ย ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็จะร่วงทิ้ง ร่วงออกหมดเลย เนี่ยเราก็ต้องยกขึ้นอย่างเงี้ยด้วย เห็นไหม ดูกระเช้านี่ไง เนี่ย เยอะมากเลยตรงเนี้ย นี่นะจ๊ะ ลูกใหญ่นะเนี่ย เนี่ยซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหม โอ้เยอะมากเลย ตักเข้าไปตักเข้าไป เราเห็นไม้อย่างเงี้ยเราก็เก็บออกไม้อะที่มันแบบว่าอาจจะทำให้บลูเบอรี่แตกได้อย่างเงี้ยเราก็เก็บไม้ออกก่อนแล้วเราค่อยนี่ เนี่ยถ้าต้นมันล้มก็ ใช้มืออย่างเงี้ย ยกต้นมันขึ้นมาแล้วก็อย่างงี้นี่เห็นไหม นี่ ฝั่งนี้นี่ นี่ หมุนซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ยค่ะ นะ นี่ เนี่ยเยอะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะ นี่ยังไม่ร่วงสักลูกเลยดู มันก็จะประมาณเนี้ยดู เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปเทละ เดี๋ยวจะไปเทให้ดูนะคะดู ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ว้าลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ เห็นไหมแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ นี่มันก็จะร่วงออกไปอย่างนี้ ไปเดี๋ยวไปเทให้ดู เดี๋ยวไปเทให้ดูละ อ่ะเดี๋ยวมาเท ตรงแดดๆแล้วกันเนาะ จะได้มองเห็นนะคะนี่ นี่ ไม่มีแตกเลยจ้าเห็นไหม ไม่มีแตกเลยนี่ ประมาณนี้เลยแต่ว่ามันก็ยังมีจุกอยู่นะทุกคนแบบเนี้ยแต่ว่าลูกค้าบีเนี่ยเขาเอาแต่ถ้าเราเห็นแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะยาวเกินไปเราก็แค่เด็ดออกตอนที่เราเลือกแค่นั้นเองเนาะ ก็จะประมาณเนี้ยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเก็บต่อแล้วนะจ๊ะ นู่นก็คือทั้งบริเวณเลยใช่หมดเลย ใช่หมดเลยเยอะมาก ไปละ ระวังเหยียบนะ เหยียบแล้วไม่ออกนะ ลูกใหญ่เบ้อเลย ตรงนี้ลูกใหญ่ใหญ่ ดูดิ <laughs> เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย อุ้ย โอ้ขยะ โอเคอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนี่ฮะ ไอ้ลูกเขียวๆเนี่ยที่ติดมาด้วยนะเห็นไหมอันนี้คือ lingonberry มันยังไม่สุกนะมันก็มีติดมาบ้างอะไรเงี้ยแต่โดยรวมก็คือแห้งเลยเห็นไหม ไม่ค่อยแตกเลย นี่ประมาณนี้เลยแต่ว่ายุงป่าเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร แมงวันป่าเยอะมากเลย แล้วมันจะคอยแบบจี้ลงไปอย่างเงี้ย ก็มีเสื้อแขนยาวนะทุกคน แต่ว่าไม่ใส่นะคะร้อน เอาแบบ สะดวกแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมใส่ล่อแหลม สะดวกแบบนี้เพราะมันร้อน เอาที่ตัวเองหายใจสะดวก ก็โอเค ไปต่อแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องอะไร พักผ่อนทุกคนพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะเต็มถังหนึ่งละ นั่งนี่มา สิ่งที่เราเตรียมมาด้วยนะคะ แน่นอนก็จะมี กาแฟแล้วก็น้ำแล้วก็โค้กแล้วก็ขนมไอ้แบบนี้นิดหน่อย ข้างในก็จะมีข้าวเดี๋ยวมาดูข้าวว่าเรามีอะไร <laughs> โอ้ย กล้วยก็มีจ้าเห็นไหม อันนี้ปลากระป๋องจากไทยจ้ะ <laughs> ปลากระป๋องจากไทยนี่กล้วยแล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็ ทุกคนอันนี้คือแนะนำมากอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นอร่อยมาก น้ำพริกนรกสมุนไพรอร่อยจริงๆ8 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีข้าวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพักแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อนู่น คือเยอะมากๆเลยแต่เพียงแค่ว่ามันเก็บยากนิดนึงเพราะว่ามันมีแดดแล้วก็ร่มแดดแล้วก็ร่มอย่างเงี้ยทุกคนมันทำให้เรามองเห็นแบบบลูเบอรี่ไม่ชัดเนาะเนี่ยค่ะคือยังเยอะมากๆเลยเราเก็บแค่2คนตรงนี้เนาะ เนี่ยก็คงตรงเนี้ยแหละก็คงจะเต็ม2ถังแล้วก็กลับ เก็บวันละแค่นี้ก็พอชิวๆสบายสบาย
Semmonen tuli.
Ehkä pidetään vähän pakanallakin, että tällaisia vinkkejä kaipaisin ja niitä voi lähettää tekstiviestillä tai WhatsAppilla tänne studioon ja puhelin tai numero näin 0 32 70 720 050 32 70 720. Ja puhelut tulevat perille tuttuun numeroon 092 600 600 092 600 600.
Terve Markus, Olli soittelee Pälkäneveden rannalta.
No terve Olli, mitä sinne lauantai-päivään kuuluu?
Aika hienoa. Keli on kyllä viimeisen päälle hyvä ja suunnittelen tässä juuri, että käyn illassa, jonka juuri olemme rakentaneet tuohon Pälkäneveden rantaan ja ostaneet siihen semmoisen joen testattu ja on kyllä erittäin hyvä ja Suomessa tehty.
Suulainen grilli, kerro nyt.
โอเค